ถอดแสงสีขึ้นนั่งเก้าอี้ยศสูง ชีวิตล่าสุด หมิว สิริลภัสหลังถูกช่องเจ็ดยกเลิกสัญญา เปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปแล้ว สำหรับหมิว สิริลภัส กองตะการ นักแสดงพิธีกรสาวคนเก่ง หลังผลการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พรรคก้าวไกลชนะขาดลอย กวาดพื้นที่กรุงเทพมหานครแบบแลนด์สไลด์ หมิวผู้สมัครเขตบางกะปิ โพสต์ขอบคุณ ประกาศจะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือน ต่อจากนี้ไปเส้นทางใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น โดยเธอได้บอกว่าขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งเสียงออกมาได้ดังและทรงพลังที่สุดค่ะ ทุกคะแนนเสียงที่ได้มา มันไม่ใช่แค่คะแนน แต่มันคือความฝันและความหวังของประชาชน ทุกครั้งที่หมิวลงพื้นที่ สิ่งที่ทำให้เรามีแรงเดินต่อ นอกจากกำลังใจจากประชาชนก็คือ ความเชื่อที่ว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ อนาคตของลูกหลานเราดีกว่านี้ได้ เมื่อได้เข้าไปทำงาน หมิวจะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือน เหมือนทุกครั้งที่พูดไว้ ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหน ต่อจากนี้ไป เส้นทางใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น เป็นกำลังใจให้หมิวและพรรคก้าวไกลทุกคนด้วยนะคะ มาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นไปด้วยกันค่ะ สำหรับประวัติของหมิว สิริลภัสมีความสามารถรอบด้าน ทั้งเรื่องการแสดง ร้องเพลง งานพิธีกร ตลอดจนถึงเรื่องการเรียน หมิวมีชื่อจริงว่าสิริลภัสกองตะการ มีชื่อเดิมคืออมรพันธ์กองตะการ ธัญวรัตน์กองตะการ สาวสวยมากความสามารถ ดีกรีนางงาม เป็นผู้ครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง มิสทีนไทยแลนด์ สองพันสาม และยังผ่านเข้ารอบ สิบสอง คนสุดท้าย เวทีการประกวด มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สวยเรียนดี ผลการเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง และยังจบปริญญาโทด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ อีกด้วย